نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราได้พูดคุย เกี่ยวกับเรื่องของอันตรายของดอกเบี้ยที่มีต่อสังคมแล้วก็มีต่อชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาหลายครั้งแล้ว วันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นที่บรรดาอุลามะเขียนเอาไว้นี่เยอะมากแล้วผมเห็นว่าเป็นประโยชน์จริงๆที่จะ นำเอามาเป็น สิ่งที่พูดแล้วปลุกจิตสำนึก ของพวกเราทุกคน รวมทั้งตัวผมด้วยนะ เพื่อที่จะได้ออกห่างทิ้งละเลิก เกี่ยวกับเรื่องของระบบดอกเบี้ย ครั้งที่แล้วนี่บอกกับพี่น้องไปแล้วนะครับระบบดอกเบี้ยเนี่ย มีบาปที่เกี่ยวข้องกับการ อะไรล่ะการเกี่ยวข้องกับดอกเบี้ย มีบาปเกี่ยวกับการกินดอกเบี้ยการจ่ายดอกเบี้ยการพัวพันเกี่ยวกับดอกเบี้ยเนี่ยถึง70ประตู ประตูขั้นต่ำคือการทำซินากับแม่ของตัวเอง บอกกับพี่น้องไปแล้วว่าเป็นบาป ที่ มากกว่าการทำซินาถึง36ครั้งกินดอกเบี้ยดิรฮัมเดียวนี่นะไม่กี่บาทบ้านเรานะ มีโทษมาก มากกว่าการทำซินาถึง36ครั้ง วันกิยามะห์ นะครับลักษณะหนึ่งของคนกินดอกเบี้ยก็คือเป็นบ้าเหมือนผีเข้า นะครับสั่นแล้วก็เกร็งแล้วก็เดินไม่ได้ยืนแล้วก็ล้ม อากัปกิริยาแบบนี้คืออากัปกิริยาของคนกินดอกเบี้ยวันกิยามะห์ไปเห็น วันนี้มาต่อ ดอกเบี้ยเป็นการทำลายบารอกะห์ของทรัพย์สิน ทำลายบารอกะห์ทำลายความจำเริญของทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่เรามีอยู่เนี่ยนะพี่น้อง ถ้าเกิดพูดในเรื่องของซอดกอเนี่ย ซอดกอนะ หรือเรื่องของซะกาตเนี่ยซอดกอไม่เกี่ยวขอโทษทีซะกาตเนี่ย เมื่อปีนี้เรามีเงินอยู่สิ้นปีแล้วเหลืออยู่ล้านหนึ่ง ซะกาตเท่าไหร่พี่น้องซะกาตมันก็ 25,000 2.5% ส่วนใหญ่ของอุลามะบอกว่าจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะ เป็นวาญิบไอ้ 25,000 เนี่ย เอาไม่จ่ายพอไม่จ่ายปั๊บเนี่ยพี่น้องอะไรเกิดขึ้น เงินทั้ง1 ล้านบาทเงินทั้งล้านบาทเนี่ยยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นการอาธรรมต่อคนยากคนจนที่อะไรนะเรายังไม่จ่ายสิทธิให้แก่เขาเลยยังเอาเงินตรงนั้นเอาไปจับจ่ายใช้สอย เขาถือว่าเป็นบาปแล้วนะ แต่ทีนี้ ทรัพย์สินที่เรียกว่าดอกเบี้ยนี่แค่ไม่จ่ายซะกาตเนี่ยนะ คดโกงคนยากคนจนเนี่ยอุลามะบอกว่าทรัพย์สินทั้งล้านบาทเนี่ยสมมติว่าล้านหนึ่งต้องจ่าย 25,000 25,000 เนี่ยยังไม่จ่ายซะกาตให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับซะกาตเนี่ยนะพี่น้อง เงินทั้งล้านหนึ่งน่ะ ไม่อนุญาตถือเป็นบาปที่เราจะเอาไปใช้จ่ายโดยที่อะไรนะยังไม่แยกส่วนของซอดกอ หรือแยกส่วนของอะไรนะซะกาตเนี่ยออกมาจากเงินต้นของเรา สัมมาหาอะไรกับ เงิน1 ล้านบาทแล้วก็เอาไปให้เขากู้แล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ย เดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำลายทรัพย์สินของเราขนาดไหน เครื่องมือที่อัลลอฮ์ให้มาที่เรียกว่าปัจจัยในการดำเนินชีวิตหรือทรัพยากรหรือ ทรัพย์สินที่เราจะใช้ให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้นะ ปัจจัยตรงนี้อัลลอฮ์เป็นผู้ให้มา และพระองค์ก็บอกว่าบริหารให้ดีนะ ต้องจ่ายซะกาตนะอย่านำเอาปัจจัยตรงนี้ไปเป็นเครื่องมือขูดรีดอาธรรมต่อผู้คนนะ ที่เรียกว่าระบบของดอกเบี้ยเนี่ยอย่าเอาตรงนี้มาเป็นเครื่องมือในการที่จะได้นำเอาไปขูดรีดอาธรรมต่อผู้คน เครื่องมือตรงเนี้ยที่เรียกว่าทรัพยากรหรือทรัพย์สินเนี่ยพี่น้องมีแล้วเราเอาตรงเนี้ยไปเป็นเครื่องมือขูดรีดอาธรรมต่อคนยากคนจนหรือเปล่า ถ้าทำก็แสดงว่า เราเป็นผู้หนึ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เป็นผู้หนึ่งที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากทีเดียว ผมเองเนี่ยพูดอย่างนี้นะก็พูดมานานแล้วนะถ้าหากว่าบ้านเมืองนั้นพื้นที่นั้น มีระบบธนาคารที่เป็นอิสลามเนี่ยที่เอาเงินไปฝากแล้วเนี่ยปลอดภัยด้วยแล้วก็ไม่พัวพันเกี่ยวกับดอกเบี้ยด้วยเนี่ยนะ และเรายังเอาเงินของเราเนี่ยไปฝากในระบบธนาคารที่มันมีดอกเบี้ย ผมก็ถือว่า ตรงนั้นเนี่ยทรัพย์สินของเราเนี่ยเอาไปไว้ในสถานที่กับบุคคลหนึ่งที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือขูดรีดอาธรรมต่อคนยากคนจน ถือว่ามีส่วนผิดด้วยนะ ถ้าหากว่ายังมีทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยที่เราเอาเงินไปไว้ในที่นั้นแล้วเขาบริหารเงินของเราบริหารทรัพย์สินของเรา เป็นเครื่องมือในการขูดรีดคนยากคนจนผ่านระบบดอกเบี้ย ถือว่าผิด ดังนั้นปลดเปลื้องเถอะครับพี่น้อง ดอกเบี้ยยัมฮะกุลลอฮุริบาวะยุรบิศอดกอตอัลลอฮ์ทำลายล้างอันนี้อ่านให้พี่น้องฟังหลายครั้งนะในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่276อัลลอฮ์ทำให้ระบบของซอดกอระบบซะกาตเพิ่มพูนอัลลอฮ์ทำลายล้างลบล้างสร้างความพินาศให้แก่ระบบดอกเบี้ยอันนี้เน้นย้ำมาหลายครั้งแล้ว พี่น้องก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเกิดจิตสำนึกได้แล้วนะครับ ประการต่อมา ดอกเบี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้หลุดพ้นไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้ตรงนี้คนที่มีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับดอกเบี้ยฟังเอาไว้ให้ดี ไอ้นี่ที่โทรมาปรึกษาหารืออาจารย์ปรึกษาหารือหน่อยครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ลูกโอ้โหไม่ได้อยู่ในร่องในรอยเลยสอนมันมามากต่อมากเราภรรยาไม่คุมฮิญาบเลยอย่างงู้นอย่างนี้ ขอต่ออัลลอฮ์มาเยอะแล้วแต่อัลลอฮ์ยังไม่ให้สักทีหนึ่งผมก็บอกว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ดุอาของเราเนี่ยไม่ถูกตอบรับ นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันต้องมีอะไรสักอย่าง เขาก็ถามว่าโอ้ ทำงานอะไร บางคนชัดเจนทำงานธนาคารโอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วอันนั้นแหละ ที่มีชีวิตเกี่ยวพันกับดอกเบี้ยมันจึงทำให้ครอบครัวนี่เดือดร้อนทำให้ดุอาของเราไม่เป็นที่ถูกตอบรับทำให้ความเมตตาของอัลลอฮ์นั้นไม่มาถึงตัวเราอันเนื่องมาจาก เรายังพัวพันเกี่ยวกับดอกเบี้ย และดอกเบี้ยมันก็คือการประกาศสงครามกับอัลลอฮ์ อ่ะ ถามเขาต่อว่าโอเค ท่านขอดุอามาเยอะแล้วท่านขอความเมตตาจากอัลลอฮ์มาเยอะแยะแล้วนะครับลูกภรรยาครอบครัวมันวุ่นวายเหลือเกิน เอางานทำอะไรอ๋อทำงานกรีดยางสมมุติอย่างนี้นะ เอาแล้วทำไงอีก มีเงินไหมอ้าวพอจะมีเงินแล้วก็มีใครมาขอยืมบ้างเปล่าอ๋อมีคนมาขอยืมบ้าง แล้วยังไงอ่ะอ๋อเรียกเก็บดอกเบี้ย แต่เขาอายๆนะไม่ได้บอกว่าเรียกดอกเบี้ยแล้วก็เป็นเงินธรรมเนียมก็เป็นเงินที่รู้ๆกันน่ะที่เขาให้กับเราบ้าง เขาช่วยเหลือเราเราช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือเรา เราช่วยเหลือเขาประมาณสัก 50,000 บาทเขาก็ช่วยเหลือเรา 55,000 ให้เกินมา 5,000 นั่นแหละ 5,000 นั่นแหละ 5,000 นั่นแหละมันเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ย ขอดุอาต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับการขอดุอาของเราเพราะอะไรเพราะเรายังอาธรรมต่อผู้คนด้วยการ เก็บดอกเบี้ยจากเงินที่เราให้เขาขอยืมไป มันมีพี่น้อง เพราะนั้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจึงทำให้ดุอาของเราไม่ถูกตอบรับมันจึงทำให้ตัวของเราครอบครัวของเราลูกๆของเราภรรยาของเราเนี่ยหลุดพ้นไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นยัง บางทีเนี่ยถามดูละหมาดมีไหมละหมาดครบปฏิบัติโอ้ลูกก็ละหมาดครบภรรยาก็ละหมาดครบภรรยาก็คุมฮิญาบ ถามไปถามมาถามไปถามมาอ๋อมาตกอยู่ในช่องของดอกเบี้ยเนี่ยยังมีชีวิตพัวพันอยู่กับดอกเบี้ยมันจึงทำให้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยังไงขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ยังไง อัลลอฮ์ก็ยังไม่ให้เพราะคนที่ยังพัวพันอยู่กับระบบดอกเบี้ยเนี่ยจำไว้นะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยหลุดพ้นไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรอ่ะ ทำไมต้องหลุดพ้นไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์สาปแช่ง ท่านนบีบอกอย่างนี้นะ ละอานัลลอฮุอากิลัรริบาวะมูกิลูฮุวะมูกิละฮูวะชาฮิดัยฮิวะกาติบะฮู อัลลอฮ์สาปแช่งคนกินดอกเบี้ย คนจ่ายดอกเบี้ย คนเป็นพยานเกี่ยวกับดอกเบี้ยแล้วก็คนบันทึกเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ย กินดอกเบี้ย นะครับ จ่ายดอกเบี้ยเป็นพยานแล้วก็จดบันทึกเกี่ยวกับดอกเบี้ย หมดเลยที่พัวพันอยู่กับระบบของดอกเบี้ยนี่นะพี่น้องอัลลอฮ์สาปแช่งในเมื่ออัลลอฮ์สาปแช่งแล้วเราจะไปหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ยังไงอะพี่น้อง จะไปหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร แล้วก็จะไปขอดุอาแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับอย่างไรนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่หนักมากเพราะนั้น โทรปรึกษาหารือกันมาถามไถ่กันทำไมขอดุอามา 2-3 ปีแล้วอัลลอฮ์ยังไม่ตอบรับเลยไปดูซิว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยพัวพันเกี่ยวกับเรื่องประกาศสงครามกับอัลลอฮ์หรือเปล่าเรื่องดอกเบี้ยหรือเปล่า ประเด็นต่อมา เรื่องดอกเบี้ยเป็นแนวทางสร้างความกริ้วโกรธจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์กริ้วโกรธพี่น้อง ไม่ได้รับความเมตตาแล้วอัลลอฮ์ยังกริ้วโกรธอีกอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องบริหารชีวิตของเราได้ไหม ชีวิตของเราเนี่ยแสนสั้นนะ อย่าปล่อยให้ชีวิตของเราอยู่ในความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำเอาไว้ ต้องบริหารชีวิตของเราเนี่ยให้ได้อยู่ในความรัก ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายต่อหลายอย่างที่ชีวิตของมนุษย์นะเมื่อไปเกลือกกลั้วอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้ว เขาอยู่ในความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ ไปดูซิมีอะไรต่ออะไรบ้างบาปทั้งหลายนี่แหละ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ชี้ชัดว่ามนุษย์ บริหารชีวิตอยู่ในความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ ไปดูซิอะไรแล้วทำแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ไม่กริ้วโกรธ อัลลอฮ์พอใจเราอัลลอฮ์รักเราอัลลอฮ์จะเมตตาเราอัลลอฮ์จะโปรดปรานเราเอาไปดู ซิกรุลลอฮ์ใช่ไหมใช่ อ่านกุรอานละหมาดตะฮัจญุด จ่ายซอดากอฮ์ช่วยเหลือคนยากคนจนไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ทั้งหมดเนี่ย เป็นการบริหารชีวิตให้อยู่ในความรักอยู่ในความพึงพอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าเกิดว่าชีวิตยังพัวพันเกี่ยวกับดอกเบี้ยเท่ากับว่าเรากำลังบริหารชีวิตของเราตรงนั้นเนี่ยให้ตกอยู่ในสถานะ แห่งการกริ้วโกรธแห่งความพิโรธของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เลิกนะครับเรื่องดอกเบี้ยนะครับ ประการต่อมาถ้าเกิดว่ายังพัวพันเกี่ยวกับดอกเบี้ยนี่นะพี่น้อง เป็นสาเหตุให้เราเนี่ย มีจิตใจไม่พอใจต่อทรัพย์ที่ฮาลาลโอ้ตรงนี้หนักเลยนะพี่น้อง คนที่ให้ทรัพย์คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทรัพย์สินประทานริสกีให้มาแล้วเนี่ยแต่เขาไม่พอใจเนี่ยนะพี่น้อง มันเป็นเหตุให้เขาจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เป็นเหตุให้เขา ได้รับความทุกข์ทรมานได้รับปัญหาได้รับความปั่นป่วนในชีวิต ในหะดีษบางบทเนี่ยนะ อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกว่าอัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินกับใครมาก็ตามอัลลอฮ์จะทดสอบเขาอัลลอฮ์จะดูซิเขาว่า พอใจไหม ถ้าพอใจอัลลอฮ์ให้ความจำเริญเกิดขึ้นในทรัพย์ที่ประทานให้และอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนให้อีก แต่ถ้าไม่พอใจอัลลอฮ์ไม่ให้ความจำเริญเกี่ยวกับทรัพย์ที่ประทานให้มาแล้วอัลลอฮ์ก็จะไม่ให้เพิ่มอีก อ้าว เกี่ยวกับดอกเบี้ยพี่น้องพอใจไหมล่ะพี่น้องไม่พอใจ ทรัพย์สินที่ฮาลาลที่อัลลอฮ์ให้มาปั๊บสมมติว่ามีอยู่ในธนาคารของเรานะ500,000 บาท ถ้าพอใจนะอัลฮัมดุลิลลาห์ใครเดือดร้อนมาฉันช่วย ถึงปีมาฉันจ่ายซะกาตอัลฮัมดุลิลลาห์ฉันใช้ทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ยนะไปในหนทางของอัลลอฮ์ฉันไปทำฮัจญ์ฉันไปทำอุมเราะห์ แล้วก็พยายามที่จะบริหารทรัพย์สินตรงนั้นไปในหนทางที่อัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เราจ่ายทรัพย์ตรงนั้นไป อันนี้คือว่าพอใจ นะครับพอใจถ้าไม่พอใจทำยังไงอ่ะโอ้ไม่บริหาร500,000นั้นถ้าเกิดจะเอาไปทำฮัจญ์เนี่ยโอ้โหหมดเกือบ200,000ยุบสิยุบ ถ้าจะจ่ายซอดาเกาะห์โอ้ยุบ ถ้าจะช่วยเหลือคนยากคนจนโอ้ยยุบ ทำยังไงอ่ะ เอามาให้เขากู้ซะแล้วก็เรียกเก็บดอกเบี้ย ไอ้ดอกเบี้ยนี่แหละถ้ามันเข้ามาสู่ในมันสิงสู่ในหัวใจของใครก็ตามแต่มันจะทำให้หัวใจของคนคนนั้นเนี่ยนะไม่พอใจต่อทรัพย์ที่อัลลอฮ์ประทานให้ในเมื่ออยู่ในสภาพที่ไม่พอใจต่อทรัพย์ที่อัลลอฮ์ประทานให้อะไรเกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง ทรัพย์ตรงนั้นไม่มีความจำเริญ แล้วเขาก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาใกล้หมดพี่น้องเอาอีก2ข้อสั้นๆดอกเบี้ยเป็นเหตุให้ดุอาของเราไม่ถูกตอบรับ ดอกเบี้ยเป็นเหตุให้เนื้อหนังของเราเนี่ยจะไปอยู่ในนรกในวันกิยามะห์ ถ้าหากว่าเอามากินนะดอกเบี้ยเนี่ยถ้าหากว่าเอามาซื้อของกินเนี่ยนะท่านนบีบอกว่าลายัดคุลุนญันนะตะละฮมุนนะบะตะมินซุฮติน ไม่ได้เข้าสวรรค์ สำหรับเนื้อหนังที่เติบโตมาจากเงินฮาราม ดอกเบี้ยเงินฮารามเอาเงินดอกเบี้ยมาซื้ออาหารกินมาให้ลูกกินมาให้ภรรยากินตรงเนี้ย หะดีษชี้ชัดนะครับว่าไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องฟังเรื่องดอกเบี้ยมาหลายตอนแล้ว เลิกได้แล้วครับพี่น้อง อย่าประกาศสงครามกับอัลลอฮ์อย่าทำให้ตนเองนั้นต้องตกต่ำแล้วก็ได้รับความพินาศด้วยการเอาตัวของเราไปพัวพันเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.